คนถ้าบางคนนี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือ
ค่ะ ค่ะ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอา
เปล่าอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมาก <chuckles>
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
ก็รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในไอ้ตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก
อือฮึ อ๋อค่ะ อืม อืมค่ะ
ความพร่ามัวของสายตานี่ก็
ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้นอ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
ก็เห็นผลชัดเจนเลยครับ ที่ว่าเอ่อที่เป็นเหมือนควันขาวๆข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้น
ค่ะตอนที่เป็นนะคะคุณป้ามีอาการต้อเนื้อมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหล
อืม
หยุดไหลก็ก็ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ที่สัมผัสว่าอ่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมคะที่ทาน
ใช่ค่ะทานไปหกเม็ด
อืม
ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพร่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ ๆ
ประมาณกี่วันคะที่ทานไปแล้วก็สัมผัสได้
ทานไป สองสาม วันนี้แหละ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับ ตอนนี้
อืมค่ะก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ่อทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
อืมค่ะอ่าใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะเรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้บุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะแล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา
อือฮึ
ตามัว
อือฮึ
แล้วก็อะไร